สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่เลี้ยงสุนัขนะคะจำนวนเยอะๆอย่างของเราเนี่ยเลี้ยงทั้งเจ้าเจ็ดกุมารแล้วนะคะแล้วก็ตั้มกับรวยด้วยนะคะรวมทั้งหมดเราเลี้ยงสุนัขเนี่ยเก้าตัวนะคะเพราะฉะนั้นอาหารในแต่ละมื้อเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะแล้วเรานะคะใช้อะไรเลี้ยงนะคะเจ้าเก้าตัวเนี่ยด้วยงบประมาณที่แบบว่าค่อนข้างเซฟหน่อยนะคะทุกคนก็คืออันนี้เลย อึ๊บอ่า เราจะไปซื้อนะคะเนื้อบดนะของเบทาโกนะคะซึ่งอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยนะแค่อยากจะมาแนะนำนะคะเผื่อว่าใครที่แบบเลี้ยงสุนัขเยอะๆนะคะแล้วไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้มันกินดีนะทุกคนก็นี่เลยเราจะไปซื้อเนื้อบดนะคะสำหรับสุนัขนะคะอยู่ที่เบทาโกก็พอดีว่าเพื่อนขายอยู่พอดีนะคะก็เลยไปอุดหนุนเขา อ่ามันตกโลละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะซึ่งถ้าคิดดูแล้วอ่ะมันถูกกว่าเราไปซื้อโครงไก่ทอดด้วยนะโครงไก่ทอดเริ่มต้นก็ตั้งสามสิบห้าบาทแล้วนะคะซึ่งเนื้อบดเนี่ยมันตกโลละยี่สิบบาท หนึ่งโลนะคะเราจะต้มให้เขากินเนี่ยคือเราเอาไปต้มเลยนะคะต้มแล้วก็คลุกข้าวนะไม่ได้ผสมปรุงรสอะไรเลยนะคะ หนึ่งโลนะคะกินได้สองมื้อนะก็เราขุนเช้ากับเย็นนะคะทุกคนแต่ถ้าใครขุนมื้อเดียวเนี่ยก็โอ้ประหยัดไปได้เยอะเลยนะมันก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะทุกคนตักแบ่งนะคะเพราะว่ามันเป็นมาเป็นก้อนใหญ่อย่างนี้เราไม่ได้มีตู้แช่ใหญ่นะเราก็เลยจะมาตักแบ่งใส่ถุงแบบนี้นะคะถุงละประมาณหนึ่งโลนะคะแล้วก็ใส่ช่องฟรีซเลยเนาะเนื้อก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนนี่เห็นไหม ตักขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้เลยเขาจะบดมาละเอียดเลยแบบนี้นะแล้วเราก็เอาไปต้มนะคะคลุกกับข้าวให้เขากินหรือจะคลุกกับอาหารเม็ดก็ได้เนาะมันก็ประหยัดไปได้อีกขั้นหนึ่งมื้อสิบโลเนี้ยก็กินได้ประมาณวันละโลก็สิบวัน
วันละโล สิบวัน
เออสิบวันนะคะสิบวันสองร้อยหรือบางทีเราโชคดีนะทุกคนไปจังช่วงที่แบบว่าเนื้อเนื้อเขาเหลือค้างสต็อกนะเราได้โลละสิบบาทมาเลยนะเออมันคุ้มมากๆเลยแต่ว่าอันเนี้ยโดยปกติเราก็ซื้อมาโลละยี่สิบใช่ไหมก็กินได้ประมาณสิบวันสิบวันก็ตกว่าเดือนหนึ่งเท่าไหร่พ่อหกร้อยป่ะประมาณหกร้อยแล้วก็ข้าวสารอีกหนึ่งกระสอบข้าวสารหนึ่งกระสอบกระสอบกี่กิโลนะยี่สิบหรอ หนึ่งกระสอบใหญ่อะข้าวสารประมาณแปดร้อยห้าสิบบาทเฮ้ยบักสัว
สามสิบโลใช่ไหม
ข้าวสารแปดร้อยห้าสิบบาท ตกเดือนหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยก็ประมาณพันสี่พันห้าเดือนละพันสี่พันห้า ข้าวสารนี่กินได้ถึงเดือนไหม ยี่สิบโลอะ ไม่ถึงเหรอ มันกินดุขนาดนี้เหรอวะสัว ก็ตกประมาณเดือนหนึ่งประมาณ สองพัน บาทประมาณนั้นกับการเลี้ยง ภาระทั้งเก้าตัวนี้นะคะ ถ้าใครมีน้อยๆมันก็ดีไปนะแต่ถ้ามีเยอะก็เนี่ยประมาณนี้แหละก็ทำไงได้เขาเกิดมาแล้วก็ต้องเลี้ยงเนาะใช่ไหมบักสัวหนีเลยไม่เอากินไม่ได้ สัว พ่อสัวลงไปดิ นวดไปดูนวดไปดูนะชายทำอะไรไป เนี่ยทุกคน อันนี้แล้วก็กดให้แบนๆ นี่แล้วก็พับแบบนี้นะคะ เนี่ยประมาณนี้ได้ประมาณสิบถุง แล้วเราก็ไปแช่ช่องฟิตได้เลยค่ะ